สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ มาดูกันว่า คุณเกิดใหม่แล้วนะ คุณเกิดใหม่แล้วนะ คือเรื่องอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณเกิดใหม่แล้วนะ มาดูกันว่าสิ่งที่คุณเกิดใหม่คือเรื่องใดนะคะ คุณเกิดใหม่แล้วนะ หัวข้อวันนี้นะคะ คุณเกิดใหม่แล้วนะ สิ่งใดล่ะคะ ว้าว ตัวตนของคุณเกิดใหม่ กลายเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ มันเป็นพลังงานที่ต้องวนกลับมาหาคุณอยู่แล้ว The Infinity นะคะ มันไม่มีที่สุด ความอดทน ความเข้มแข็งของคุณ มันอยู่กับคุณนะคะ คุณได้เกิดเป็นตัวตนใหม่ที่เข้มแข็งแล้ว ว้าว Eight of Swords ใช่แล้วค่ะ หนึ่งดาบ การเริ่มต้นความคิดที่ทะลุปรุโปร่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ มันกำลังพัฒนาไปเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนและทะลุปรุโปร่งเลยนะคะ ว้าว ไพ่ใบที่ 3 The Emperor คุณเกิดใหม่กลายเป็นตัวตนที่มีความมุ่งมั่น อาจจะเป็นคนที่พัฒนาจนถึงเป็นหัวหน้างานผู้บริหารหรือได้เลื่อนขั้นตำแหน่งใหม่นะคะ คุณก็เลยกลายเป็นคนที่แบบนั่งเฉิดฉายแบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยนตัวตนจากคนที่ดูไม่น่าเชื่อถือกลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วยพลังงานของคุณเองเลยนะคะ The Hangman คุณเข้าใจชีวิตนะคะ ถึงแม้จะห้อยหัวลงมาเจอปัญหาและอุปสรรคความนิ่ง คุณก็มีแสงสว่างนำทางคุณเสมอนะคะ ว้าว ตัวตนใหม่คุณอยู่ในฐานะใด คุณก็สว่างเจิดจรัสได้นะคะ ว้าว The Emperor แล้วก็มาตามด้วย The Empress นะคะ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ โอ้ สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อม ความกินดีอยู่ดี สุขภาพแข็งแรง อุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้ย พลังงานดีมาก แล้วก็ King of Cup นะคะ กลายเป็นคนที่สามารถควบคุมสิ่งใดได้เสมอ สิ่งใดเข้ามา คุณสามารถปัดออก แล้วก็มีความในสว่างในจิตใจของคุณ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แสงสว่างเกิดขึ้นในตัวของคุณแล้วนะคะ โอ้โห พลังงานดีมาก ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ